เรื่องราวทั้งการเติบโตความสามารถของเขาสิ่งที่เขาสร้างไว้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าศึกษาแล้วก็มันแบบทิ้งอะไรให้เราได้เสพอะได้ศึกษาต่อได้พูดคุยเยอะมากๆรู้สึกว่าในช่วงปี
อืม
1090 เนี่ยการจัดโชว์ของแบบ
ยุค 90 กว่าๆเออ
ของแมคควีนที่ในช่วง London Fashion Week ก่อนที่เขาจะย้ายมาที่ปารีสรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทั้งหนึ่งคือ controversial แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เอาเรื่องราวของตัวเองประสบการณ์ของตัวเองมาเป็นแรงบันดาลใจในการเล่าเรื่องแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แฟชั่นที่ทำมาเพื่อแบบขายของขายคอลเลคชันแต่ว่าเป็นแบบเรื่องเล่าอะไรบางอย่างที่คนรู้สึกแบบช็อกมาก
อืม เพื่อขายของ ใช่ทุก Lee McQueen คือกลายเป็นคนหนึ่งที่ทำให้จุดประกายวงการแฟชั่นละกันว่า จริง ๆ แล้วเรื่อง mental health ไม่ใช่เรื่องที่ต้องหลบหลีก
อืม
คือในยุคนั้นน่ะจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าทุกคนจะรู้สึกว่าอาชีพดีไซเนอร์มันคืออาชีพมันคือจุดสูงสุดของวงการแฟชั่นมันคืออาชีพในฝันของหลาย
อืม
ๆคน
ซึ่งเขาอยู่จุดแบบจุดสูงสุดจริงๆ
จุดสูงสุดจริง ๆ เพราะตอนนั้นคือเขาดังมาก ๆ แบบคือเขา
อืม
level peak แบบสุดแล้วจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย